สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ จากคลิปที่แล้วที่ผมเล่นตัวนี้ไปนะครับ โอ้ยแมลงมาเกาะหน้าจอ โอ้ย รำคาญ โอเคนะครับ จากคลิปที่แล้วที่ผมเล่นตัวนี้ไปนะครับ อ่า ผมก็จากคลิปที่แล้วนะครับ ผมเล่นตัวนี้ไปเนาะ ผมก็รู้สึกว่าอยากจะมาเล่นอีกตัวให้ท่านผู้ชมดูนะครับ แล้วผมก็จะเล่นไปเรื่อยๆเลยเนาะ โอเค เอิมเดี๋ยวก่อนนะครับ ผมขอปรับอะไรนิดนึง โอเค อันนี้ก็โอเค มันก็โอเคหมด นินจาสีอะไรดีครับ มายังก่อนนะครับ เอาอันนี้ ผมจะมาเล่นตัวนี้นะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะมาเล่นตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้ อ่ะ ทุกคนก็รอดูกันได้เลยนะครับ ตัวนี้ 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 ตัวหลาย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 ตัวเลยนะครับ แต่คลิปนี้ผมจะมาเล่นตัวนี้ก่อนเนาะ อาจจะมีเสียงลมรบกวนก็ขออภัยนะ <laughs> ก็ ผม มานั่งตรง อู้ตายแล้ว ตายแล้ว ผมก็มานั่งตรงเก้าอี้ตรงโรงรถเนี่ยนะ <laughs> นะ โอเคนะครับ ถ้าท่านผู้ชมอยากรู้ว่า เอ่อ โรงรถเนี่ยมันอยู่ตรงไหนเป็นยังไง ทุกคนก็ย้อนไปดูคลิปก่อนๆได้เลยนะครับ โอเคเนาะ ผมทำคลิปไว้อยู่ ว่าผมส่วนใหญ่จะอัดคลิปตรงไหนอะไรยังไงเนาะ โอเค เริ่ม เอ่อ เรื่องสเก็ตบอร์ด เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ สเก็ตบอร์ดเหรอ ก็สเก็ตบอร์ด สเก็ตบอร์ด สเก็ตบอร์ด อันนี้สเก็ตบอร์ดธรรมดาไม่มีอะไร อันนี้ก็ รวดเร็ว ผมอยากเปลี่ยนอันเนี้ย แต่ช่างเถอะ เดี๋ยวผมทำคลิปแยกแบบรีวิวสเก็ตบอร์ดละกันนะครับ แต่ว่าคลิปนี้ผม เอาสเก็ตบอร์ดอันเดิมก่อนนะครับ โอเคนะ โอเค ไป <sighs> เริ่ม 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 ไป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  ผมจะเน้นแต้มสกอร์นะครับ แต้มสกอร์ที่มันวิ่ง ไม่เน้นเหรียญ แต่จริงๆเหรียญก็เยอะอยู่แล้วแหละ เพราะว่า เพราะว่าผมก็เล่นเกมอยู่แล้วนะ อุ้ยแม่เหล็ก ได้อยากได้ ใช้ได้ใช้ดี โอ้ยดีเจ็บไอ้นั่น เพราะว่ายังไง ผมก็ไม่ไม่ไม่ค่อยต้อง โอ้ย ถ้ามี teleport นะ ไม่ไม่ตำรวจตามไม่ทันหรอก สเก็ตบอร์ด สเก็ตบอร์ดที่รัก เสียงเกม โอ้ยตาย ตาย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  เห็นนะเสียงเกมเบาไปมากโอ้โหตายลมแรงมาก อือหือ ขอขออนุญาต ขออนุญาต นะครับ เพลงไม่ดังไปนะ โอเคโอเคขอตา ถ้ามีเสียงลมรบกวนก็ขออภัยรอบที่ล้านแปดนะครับ รอบที่ล้านแปดเลยทีเดียว มีสเก็ตบอร์ดมาแล้วมาแล้ว ท่านผู้ชมจำได้ไหมครับที่ผมบอกว่า อ่าแต่ตอนนั้นอะไอ้ นานแล้วแหละคลิป คลิปประมาณ สัปดาห์ที่แล้วหรือว่าสองสัปดาห์ที่แล้วอะที่ผมบอกว่า อ่าเสียดาย เงินที่แบบผมเก็บเอาไว้ซื้อสเก็ตบอร์ดใช่ไหมตั้งตั้งสองแสนอะสเก็ตสเก็ตบอร์ดสองแสน ผมมีเงินอยู่สองแสนแต่สเก็ตบอร์ดอันนั้นอะเออมันเดี๋ยวเดี๋ยวผมบอกว่าเป็นสเก็ตบอร์ดอะไรนะโอเค เดี๋ยวผมบอกว่าเป็นสเก็ตบอร์ดอะไรแต่ผมมีเงินอยู่สองแสนแล้วคลิปนั้นอะที่ผมอัปโหลดคลิปไปอะ เอ่อที่ผมทำคลิปไปอะเอ้ย bug อีก <laughs> bug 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 มุมกล้องโอเคคลิปนั้นที่ผมทำคลิปไปอ่ะคือแบบที่ผมบอกไงว่าแบบเสียดายเหรียญมากอุตส่าห์เก็บสะสมคลิปนั้นแหละครับ คือผมอ่ะแบบ คือผมเข้าเกมมา จะจะจะเล่นเกมต่อไง จะแบบทำคลิปอะไรอย่างเงี้ยเออ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวทุกคน ทำไมผมวิ่งอยู่ โอเคไม่เป็นไรนะคลิปนั้นอะที่ผมบอกว่าผมจะ แบบผมผมจะซื้อสเก็ตบอร์ดอะแล้วแบบเกมมันแบบ เกมมัน reset เหมือนกับผมเพิ่งโหลดใหม่อะ <laughs> นั่นแหละคือผมเสียดายเงินไงผมก็เลยปลอบตัวเองด้วยการ อ่า <laughs> อ่าเขาเรียกว่า ใช้โปรนะครับปลอบตัวเองปลอบตัวเองอ่ะเดี๋ยวผมบอกว่าสเก็ตบอร์ดอะไร อันนี้ อันนี้อันนี้ นี่อันนี้ โคตรแพงมันกี่บาทไม่ไม่ใช่ มันหลายแสนน่ะผมจำไม่ได้ว่ากี่แสนแปดแสนปะ ไม่ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าอันนี้ผมซื้อแล้วเนาะ โอเคแต่ผมว่ามันมันสวยแต่ว่ามันไร้ค่าไปแล้วเพราะว่าผมมีอันที่ดีกว่า ผมมีอันที่ดีกว่า ผมมีอันที่ดีกว่าและสวยกว่า อันนี้มันก็น่ารักดีนะครับ น่ารักดีน่ารักดี